แล้วนะครับ
เตรียมเจาะแล้ว
หลังจากที่เราทอลิ่งมาสักพักหนึ่งครับ เสียงออดดังวิ่งกันจั่นเลย เต็มท้ายเรือเลย
เอาได้ยินด้วยอ่ะ
<laughs> ตัวแรกตัวแรกฮะ
ดังนะ
เร็วดังนี่ตกใจวิ่งมาเลยนะ
ก็
เพราะว่าไต่บอกว่าถ้าปลากิน
คิดว่ายังไงต้องได้แน่นอน
โอ้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวผู้ชมที่ดู
<laughs> เอานึกว่าจะมาเป็นคนเกี่ยว
เอาก็นี่ไงกันน้องจับอยู่
ไม่ คนเกี่ยวเบ็ดไงเกี่ยวปลาไง
เดี๋ยวให้เด็กเรือ เดี๋ยวเกี่ยวไม่เป็นเพื่อได้กินอีกปลา
มันยังไงยังไง
อยู่ป่ะอยู่ป่ะ
ยกได้ยกได้ยกเลยโอ้ยสี่ครับโอ้ยสิบกว่าโล
โอ้
โอ้โหสิบกว่าโล
ให้มาเลยโอ้ย
โอ้ย เฮ้ย โอ้โห สวยงาม
เดิมเหมือนเดิม
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรารอเวลาให้เรือวิ่งเข้าหมายนะครับ หลังจากที่เราไปเอาเหยื่อมาแล้วเราก็ทอลิ่ง นะครับ ตอนนี้ก็เป็นรอทอลิ่งนะครับรอทอลิ่ง ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว ไหว อ่าไหวไม่ไหวเดี๋ยวมารอดูครับเนาะ สวัสดีครับผม นะครับ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันอยู่ที่บ้านเพนะครับนะครับ วันนี้เป็น อ่าพิเศษหน่อยนะครับ วันนี้นัด กันมาว่าจะออกทริปนะครับ ออกทริปเรือใหญ่ หมายนอกนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามดูเดี๋ยว ทีมงานกำลังมานะครับนะครับ นะครับ นักแปลกนะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศที่บ้านเพครับ สะพานท่าเรือที่บ้านเพ บรรยากาศ ให้ชมบรรยากาศจะรอทีมงานอีก นี่ก็จะเป็นบริเวณ สะพานบ้านเพนะครับเรือเยอะมากเลย แต่เรายังไม่เห็นลำเรือที่เราจะไปนะครับ คลองสะพานยาวไปนู่นนะครับ โอ้วันนี้ เมฆครึ้มนะครับไม่รู้จะโดนฝนหรือเปล่าทริปนี้นะครับ ปลากระทง นี่มีคนมาตกปลาแถวชายหาดไม่มี เรือจอดกันเต็มเลยครับ ครับบริเวณโซนนี้ก็จะเป็นอ่าวนะครับเรือท่องเที่ยว จอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับหลายลำ ฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่ครับเป็นเรือท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ บรรยากาศรอบๆตรงนู้นเคยมานะครับตรงนู้นก็จะเป็นเกาะทะลุ นะครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเสม็ด มันเลียงออกไปทางนู้นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหาดเพหาดยาว นะครับนานแล้วครับไม่ได้มานะครับทริปนี้เลย นะครับลองมาเที่ยวดูนะครับ นะครับ ครับบรรยากาศรอบๆ เราไปเที่ยวนอกบ้านกันนะครับทริปนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันยาวๆนะครับเดี๋ยวรอ ทีมงานถึงชุด นะครับเดี๋ยวก็มา สมทบกันเดี๋ยวเราก็จะออก นะครับแต่ยังไม่เห็นลำเรือนะครับไม่รู้ว่าเรือลำไหนนะครับ ครับตอนนี้เราก็ลงเรือเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับไป เดี๋ยวไปเจอกันกลางทะเลครับใช้เวลาวิ่งกี่ชั่วโมงครับ ครับใช้เวลาวิ่งกี่ชั่วโมงหกชั่วโมงครับหกชั่วโมงเนาะ นะครับช่วงหกชั่วโมงเราก็จะนั่งนั่งนอนนอนกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่กลางทะเล นะครับกับบรรยากาศ เรือไต่นุนะครับบ้านเพ นะครับ ไปสนุกกันครับ นอนอิ่มยังเนี่ยเหรอ
ฮะ
นอนอิ่มยังพักผ่อนอิ่มยัง
ยัง
ยังเหรอ <laughs> ไหวไหมไหว ไหวเนาะ
กินยาไปสองชุดเอง
โอ้ยอย่าบอกเขา ฮะ
อยากเหลือเกินคอยวิ่ง
เออ จัดชุดใหญ่มาเลยอ่ะ <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอาละสามสิบโล
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูลูกหมูอ่ะ นี่ครับกำลังเรือไต่โนบ้านเพครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ สบายนะครับ มีห้องครัว ห้องเครื่อง ทีมงานครับ ห้องน้ำก็จะมีสองห้องนะครับนี่ บรรยากาศ เป็นไรนั่งได้ บรรยากาศนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงเรืออีกลำหนึ่งที่เราสั่งเหยื่อไว้นะครับ เราก็จะมาเอาเหยื่อ นะครับเดี๋ยวค่อยวิ่งต่อกันอีกที นะครับ อ่ะครับ เหยื่อลงเป็นครับ อย่าคิดนะ อืมอืม นะครับนะเอาเหยื่อกันก่อนครับ เราจะมีเรือ ไว้สำหรับปั่นหาเหยื่อขายให้เรา นะครับอยากได้ก็สั่งเอา
น้ำยังไม่ใส่
อืม น้ำใส ร้อยกว่าตัว เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปปั่นอีกไม่ใช่เหรอปะคืนนี้เราต้องไปปั่นปะ
แต่เราเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมันไม่ได้
อืม เออ
เราซื้อไว้ก่อน
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรารอเวลาให้เรือวิ่งเข้าหมายนะครับหลังจากที่เราไปเอาเหยื่อมาแล้วเราก็ทอลิ่ง นะครับตอนนี้ก็เป็นรอทอลิ่งนะครับรอทอลิ่ง ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว ไหว อ่าไหวไม่ไหวเดี๋ยวมารอดูครับเนาะ นี่เป็นทอลิ่งนะครับ ตอลิงปล่อยไว้สองเส้น รอดู ไหวไหม ไหวนะ จะเต้นปะ <laughs> นี่ไว้สำหรับบาร์บีคิว ปิ้งย่างอ๋อ รอรู้เงินครับ
จะได้มาตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วแต่นี้เรื่องไปถอนฟัน
อาหารบนเรือ
นอนหลับมีปลากลับ สบายใจ
นี่
กินอิ่มนอนหลับปลาไม่ได้ตกตื่นมาได้ปลากลับบ้านสบายใจ
แล้วนะครับ
เตรียมเจาะแล้ว
หลังจากที่เราทอลิงมาสักพักหนึ่งครับเสียงออดดังวิ่งกันจั่นเลยเต็มท้ายเรือเลย
ปลาได้ยินด้วยเหรอ
<laughs> ตัวแรกตัวแรกฮะ
ดังนะ
เร็วดังนี่ตกใจวิ่งมาเลยนะ
ก็
เพราะว่าไต่บอกว่าถ้าปลากิน
คิดว่ายังไงต้องได้แน่นอน
โอ้ท่านผู้ชม <laughs> เอานึกว่าจะมาเป็นคนเกี่ยว
เดี๋ยวผู้ชมที่ดู เอาก็นี่ไงกับน้องจับอยู่
ไม่ คนเกี่ยวเบ็ดไงเกี่ยวปลาไง
เดี๋ยวให้เด็กเรือ เดี๋ยวเกี่ยวไม่เป็นไม่ได้กินอีกปลา
มันยังไงยังไง
อยู่ป่ะอยู่ป่ะ
โอ้ยมันมันมาอันนี้พอดี
หยุดแล้ว
อยู่ปะลูก
นู่นแล้วขึ้นอยู่นู่นแล้ว
ฮะ ฮะ โอ้ย
ไม่สู้แล้ว
อ๋อนู่นลอยมันอยู่นู่นแล้ว อุ้ยเราทองไปไกลมาก
มีปลาเปล่า
ตอนแรกแรกๆมันก็สู้นี่หว่างานทำไมหลังๆมันไม่สู้เลยวะ
มาเลยมาเลยมาเลยกอไปเลยกอเลย
เดี๋ยว
หืม
ต่ออยู่
มันคืออะไรอย่าบอกนะมาแบบเจ็ตสกีเลยอ่ะ
มันรูดมือลงมันรูดมือ
คืออะไรอ่ะ คืออะไรกัน
เดี๋ยวก็รู้อะไรไม่รู้แถแต๊ด
กระโปงไหม
แต๊ดแต๊ดแต๊ด
มาหรือเปล่า
ปลาหรือเหยื่อปลอม
เดี๋ยวมาดูกันนะครับปลาหรือเปล่า
ปลาหรือเหยื่อปลอม
ไม่สู้แล้ว
อู้อู้มานั่นน่ะมันอะไรไม่รู้น่ะอ๋อตัวแค่เนี้ยปลาปลา
จริงอ่ะ
ปลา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  <laughs> โอ้ยตัวแรกตัวแรกอุ้ยโคตรใหญ่เลย
สาม
โอ้ยยกได้ยกได้ยกเลยโอ้ยสี่ครับโอ้ยสิบกว่าโล โอ้โหสิบกว่าโลโอ้ย เฮ้ย โอ้โห สวยงาม
เดิมเหมือนเดิม
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวไปไปลงมาถ่ายนู่นไปถ่ายนู่นดีกว่า ว่าไงครับเดิมแก้ว
เราเกี่ยวเหยื่อเราผูกเราผูก
เอ้
หมานหมานเราผูกหมาน
ย อุ้ยไปไป
ฮะ
มาแล้วครับฝีมือน้องการเป็นคนเล่นนะครับมาแล้วสวัสดีอย่าบังไหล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 
ตอนตอนกูนั่งเฝ้าไม่กิน
อืม
พอเดินไปหน้าเรือกินแหมเอ้ย
แป๊บเดียวเอง
นี่ไงอินซี
โอ้โห
อ้าวไปต่อ
มาแล้วนะครับตัวแรกแจ๋วแจ๋ว
การถ่ายรูปป่ะเพิ่ม
ของการครับเล่นแล้วนะครับ
ไปการไปถ่ายรูป
หงาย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 
ปล่อยเอง
อ่ามาเปลี่ยน
ผมเป็นคนปล่อยครับ ผมเป็นคนปลูกครับ
อี อี อ่ะไปรอลุ้นอีกครับ อือหือ ไปเดิมไปเดิมตัวแรกหมานหมานหมาน นะครับ หลังจากที่เราวิ่งออกมาสักพักครับโดนแล้วครับ แจ๋วแจ๋วค่าเวลา
เอาอีก
ไป เอาอีกเอาอีกเอาเยอะๆอืม ไปครับรอลุ้นครับ อืม
เก็บผลงานหน่อยไม่โชว์ชาวบ้านเขา
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ตัวเล็กๆก็เอาเอาหมด
<laughs> ไม่เล็กแล้วใหญ่แล้ว
เอ้าเกือบโลไหม
อืม เออโลครึ่งนี่ใหญ่แล้ว <laughs> ไหวไหม <laughs> ประเดิม
มันไม่สู้เลยอ่ะ
นะโอ้ยมาเป็นสเก็ตกีอย่างนั้น
ฮะ
เป็นสเก็ตกี อ่า
ถ่ายใช่ไหมปิ๊กก่อน
อันนี้คืออะไร
สวยๆปิ๊ก
อันนี้คืออะไร
แจ๋วแจ๋วแจ๋วอืมนะครับหลังจากที่อัดปลามาอ้าวเติมพลังกันใหม่ <laughs> อ่านะครับเดี๋ยวเติมพลังกันต่อนะครับแล้วก็ ปลากินจะได้มีเรี่ยวมีแรงไปเป็นไงตัวแรก เพลินดี ไปครับมาช่วงเวลานี้สำคัญครับกินข้าวกันบรรยากาศ ครับหลังจากที่วิ่งมา
ไม่มีคลื่น
ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนะครับเราก็มา ถึงที่ถึงหมายกันแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็จะ
เราเริ่มกันยัง
ทำการแต่งตัวลงเบ็ดนะครับใส่เบ็ดอุปกรณ์ นะครับ
ตกความ
เป็นหมายอะไรนะลูกหมู
เดี๋ยวใช้กำลังผมจังเลยแม่ต้องสั่งสอน
ลูกหมูเหรอ หมูตัวแค่ไหน
ว่าลูกหมูคืออะไร
ทำไงดี
ลูกหมูก็คือ
มีลูกหมู
คงไม่ใช่แม่หมู
มีมีตัวแล้วลูกหมู
ทีนี้มันเริ่มเล่นหัวเราแล้วลูบหัวเราแล้ว
<laughs> ลูกหมู อืม นะดูกันครับ